ครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวยวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ถูกมาแล้วทั้งหมดสามงวดนะครับ จากคลิปที่แล้วที่บอกว่า ถูกสามงวดรวมงวดนี้เป็นงวดที่สี่คือไม่ใช่นะครับ เอ่องวดนี้จะผิดนะครับ สรุปก็คือ ถูกมาแล้วต่อเนื่องสามงวดนะครับ รวมรวด งวดล่าสุดด้วยนะครับ วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับนำ เอ่อ ผล ของเอ่อย้อนหลังสามงวดนะครับ ก็คือ วันนี้คือสองเจ็ดสองนะครับนำเลขท้ายนะครับ คือเลขสองนะครับมาบวกสาม เท่ากับ ห้านะครับ เราก็ได้ ผลออกคือห้าสามศูนย์นะครับ ถูกเลขห้านะครับ ก็มางวดที่กำลังจะถึงนี้คือวันที่หนึ่งสิงหานะครับ ย้อนหลังสามงวดคือเลขแปดเจ็ดสองนะครับ เรา ก็นำเลขท้ายนะครับ คือเลขสองมาบวกอีกสามนะครับ คือเลขห้านะ ก็จะได้ห้าเหมือนเดิมนะ เราก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ห้าจงมาครับ ขอบคุณครับ